เวลาแหย่ลงมานี่ไข่คูโคบโคบไข่ตุง ยามเป็นไข่ตุงยามเป็นแม่เป้งก็เต็มหังเต็มหังมันเป็นถ้วยพู้นยามยามแหย่แต่ละเทื่อกกม่วงเพราะว่ามันใกล้น้ำน้ำมันก็อยู่หม้องมันก็ลงมากินน้ำสังเกตได้ว่าไข่มดแดงมดแดงรังใดที่อยู่ใกล้แม่น้ำหรือใกล้หนองน้ำนี่สิไข่หลาย
รังก็ใหญ่นำเด้อจ้ะพี่น้อง
เออรังรังใหญ่แม่น
ถ้า อั่น ถ้าอยู่ใกล้น้ำเนาะ ปีกายนี้ก็รังบักใหญ่หนึ่งที่เราแหย่กัน
สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel พี่น้องมื้อนี้แม่น้องหอมพาพี่น้องมาเบิ่งอ่ากิจการหรือธุรกิจใหม่นะกิจการใหม่บ่ฮึเขาเอิ้น
ธุรกิจ
โอ้ธุรกิจบ่
ธุรกิจใหม่จ้ะ ธุ
คือสิคือสิธุรกิจพู้นบ่ตากล้อง
ธุรกิจ อ่า เสริมอีกจ้ะ นอกเหนือจากข้าวโพดเนาะ
<laughs> เป็นอั่นคอนโดมดแดงพี่น้องเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกันก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดน่ะนะอันลมมื้อนี้ลมแรงแรงเด้อพี่น้องเด้อลมแรงหลายว่าสองสามมื้อมานี่มื้อนี้แฮ่งลมแรงคักหลายจ้ะก็สิพยายามเว้าเสียงดังอยู่มันหั้นสิสู้ลมบ่ได้ดอกอันได้ลองทดลองมาจากกระปุกอุ้ยนี่อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกระปุกเบิ่งแม่น้องข้าวหอมก็หาหมดแดงหางมดแดงมาใส่ใส่ไว้ในโถให้มันเฮ็ดรังแล้วเอาน้ำให้มันกินเนาะอาหารของมันก็มีน้ำมีบักกล้วยหัวปลาทูแล้วก็น้ำตาลเพราะว่ามดแดงเพิ่นมักหวานๆนะจ้ะพี่น้องแล้วก็พวกตั๊กกะตุงกับตั๊กแตนกินได้เบิดเดะตากล้องอันแมงหมอกแมงไม้หั้นนะเอาถิ้มไว้นี่เพิ่นก็สิมาคาบไปรังเพิ่นเพิ่นกำลังเข้ารังเพิ่นเห็นบ่หั้นแต่ละรังก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะอันว่าสิได้ผลบ่ก็ได้ผลหรือบ่ได้ผลก็ประมาณช่วงเมษาพู้นล่ะมั้งเนาะตากล้องเนาะว่าสิเฮ็ดไข่บ่เนาะ
แม่นจ้ะ ช่วงยามหน้าแล้ง ยามแหย่ไข่มดแดงพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่น เออลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันใดพอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดไปยามนั้นมื้อเช้านี้แม่น้องข้าวหอมมาจอบเบิ่งพากันลงมากินน้ำ
อ๋อ
เต็มหนึ่งอยู่จานนี่อือ
อ๋อน้ำใส่จานไว้แม่นบ่จ้ะ
เอาน้ำใส่จานมาให้เพิ่นกินเพิ่นจั่งบ่ได้ไปลงไปสาหนองสามันไกลเพิ่นกินอยู่นี่โลดอ่ามาจอบเบิ่งมื้อเช้านี่เต็มแล้วเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ในรังเพิ่นหั้นนี่จ้าประมาณนี้แหละพี่น้องธุรกิจใหม่เนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดรังของเพิ่น
เพราะว่าถ้าใกล้น้ำ อั่น มดแดงมันก็สิสมบูรณ์ สิหลายเนาะจ้ะ
แม่น
เพราะว่า
มันใกล้น้ำใกล้หนองจ้ะพี่น้องอั่นเที่ยวที่แล้วเนาะปีที่แล้วที่กกบักม่วงอั่นกกนั่นนะที่ไปแหย่กับตากล้องเนาะพี่น้องคือสิได้เห็นเวลาแหย่ลงมานี่ไข่คูโคบโคบไข่ตุงยามเป็นไข่ตุงยามเป็นแม่เป้งก็เต็มรังเต็มรัง มันเป็นถ้วยพู้นยามยามแหย่แต่ละเทื่อกกม่วงเพราะว่ามันใกล้น้ำน้ำมันก็อยู่หม้องมันก็ลงมากินน้ำสังเกตได้ว่าไข่มดแดงมดแดงรังใดที่อยู่ใกล้แม่น้ำหรือใกล้หนองน้ำนี่สิไข่หลายจ้ะพี่น้องก็เลยได้ที่หม้องนี้หม้องนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยปลูกอั่นปีที่แล้วบ่แม่นปลูกบักบวบบ่ตากล้องมันมันบ่คือน่ะนะ
ปลูกบักบวบจ้ะปีที่แล้ว
เออปลูกบักบวบเนาะปลูกบักบวบสองหม้องหม้องหนึ่งหม้องพู้นหม้องนี้หม้องหนึ่งอ่าก็เลยเออลองเบิ่งก่อนนะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกันก็เลยลองเบิ่งพี่น้องว่าจั่งใดน้อลองหั้นนะพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ผลหรือบ่อะให้ตากล้องพาพี่น้องอั่นเบิ่งเด้อว่ามันกำลังเข้ารูก็มีจ้ะพี่น้องจ้าลมก็แรงช่วงนี้ต้นหลายเห็นบ่กำลังเฮ็ดนี่
รังก็ใหญ่นำเด้อจ้ะพี่น้องถ้าอั่น
เออรังรังใหญ่แม่น
ถ้าอยู่ใกล้น้ำเนาะปีกายนี่ก็รังบักใหญ่หนึ่งที่เราแหย่กันนั่นล่ะจ้ะอันนี้ก็ได้เจ็ดกระปุกแม่น้องหอมเพิ่งเฮ็ดได้เจ็ดกระปุกเพราะว่าเราต้องหารังรังมดแดงรังมดแดงมาใส่น่ะจ้ะพี่น้องนี่ก็อั่นอีกฝั่งนี้แม่น้องหอมก็อันนี้ก็เป็นเตรียมไว้เพื่อ
อัน อันนี้เตรียมไว้เพื่อว่าฝั่งทางนี้เนาะจ้ะฝั่งทางนี้ได้กระปุกมาเต็มแม่ของหอมเสียสองชั้นเด้พี่น้องมีชั้นบนกับชั้นล่างจ้าอ่าให้ชั้นบนมันเต็มก่อนให้กระปุกมันเต็มหารังมาให้เต็มแล้วจั่งสิมาเฮ็ดชั้นสองก็สิเฮ็ดคือกันหั้นล่ะพอดีฝั่งนี้เต็มเนาะสมมุติซื่อๆดอกพี่น้องสมมุติฝั่งนี้เต็มหาได้ครบแล้วก็สิย้ายมาฝั่งนี้ล่ะบาดนี้ก็สิค่อยๆเฮ็ดฝั่งนี้ไปหารังมันมาแล้วก็หากระปุกมันมาพี่น้องสองฝั่งก็สิค่อยๆอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อถ้ามันเป็นจั่งใดก็สิพามาเบิ่งว่ามันก้าวหน้าส่ำใดแหน่เนาะจ้าเนาะ
เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันอีกอีกรอบเนาะ
อ่าให้ตากล้องพา พาอั่นพี่น้องไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อมันกำลังเข้าเข้ารังมัน
นี่ล่ะจ้ะ
มันมากินหากินน้ำกินเหยื่อแล้วก็เข้ารังกำลังเข้ารังพี่น้อง
เห็นกันบ่น้อเพราะว่าแดดส่องเนาะตากล้องเป็นแนมบ่เห็นปานใดคอนโดมดแดงจ้ะพี่น้องมันกำลังเข้ารังพี่น้องเราก็หวังว่าให้ประสบความสำเร็จเนาะแม่น้องข้าวหอมจั่งสิได้มีไข่มดแดงกินบ่ต้องไปเลาะหาแหย่ยากคือปีกายนี้จ้ะพี่น้องแล้วก็ถ้าเหลือก็ขายคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องกำลังเข้าเข้ารังเพิ่นนี่ล่ะจ้ะคลิปนี้ก็พามาเบิ่งอีกอาชีพเสริมหนึ่งของแม่น้องข้าวหอมอีกเนาะจ้ะของอั่นชาวเกษตรชาวสวนชาวนาของเราอีกหลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่อั่นมันเอาหัวปลาทูเข้าไปเห็นบ่
อ๋อแต่กี้มันอยู่จานแม่นบ่หัวปลาทู
เห็นบ่ แม่นมันก็ค่อยๆค่อยๆคาบเข้าไปมีกอันมีบักกล้วยนะบักกล้วยสุกข้อยวางไว้มันก็ค่อยๆคาบเข้าไปมื้อมื้อมื้อวานนี้ข้อยมาเบิ่งมันมันคาบอัน อันคาบอิหยังต่อหรือแตนนี่ล่ะต่อคือมันตายนะมันก็คาบเข้าไป
อ๋อจ้ะ
ทางใดบุนี่เออมันคาบมันทางพู้นบ่เออมันคาบจ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งคอนโดมดแดงมือใหม่หัดทำมือใหม่เนาะตากล้องเนาะ
มือใหม่จ้ะ
มือใหม่ครั้งแรกหัดเฮ็ดนะเขาเจ้าเฮ็ดก็เลยเลยอยากเฮ็ดกันก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านี่เด้อจ้าเด้ออันฝากคอนโดมดแดงไว้คือเก่าแน่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า
นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้น เราก็ต้องดิ้นต่อไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะ
อืมมีหยังก็เฮ็ดไป
แม่นจ้ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งมุมกว้างอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ ซั้นตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมก็ขอตัวไปก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า